ก็ขอสวัสดีกับดูทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมถุงถ่านเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมนะครับ Blood Strike นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูปืนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็คือ MP5 นะครับทุกคน สวยๆหล่อๆเท่ๆเลยครับทุกคน MP5 เนาะเพิ่งเข้ามานะครับทุกคนเพื่อนๆเนี่ยสามารถรับปืนนี้ได้ที่ Striker Pass นะครับผม เดี๋ยวเราเข้า Striker Pass นะครับผมนี่นะครับ เพื่อนๆสามารถรับ MP5 ได้ที่ การทำภารกิจทำ quest เก็บเลเวล Striker Pass นะครับผมให้ถึงเลเวลที่ 10 นะ เมื่อเพื่อนๆได้เลเวลที่ 10 แล้วเพื่อนๆก็จะได้ทำการปลดล็อกแล้วก็ได้ MP5 มาแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนง่ายๆนะครับ ทุกคน ทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาเพื่อนๆไปลอง test ปืนตัวนี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะใช้ชุดแต่งนะครับ ผมตามนี้เลยนะครับในการ ไป test นะครับ แล้วก็จะเอาไปลง ในโหมด Hot Zone นะครับ ผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะนิ่งไหมจะโหดไหมนะครับ ผมเดี๋ยวเราเข้ามาที่โหมดฝึกซ้อมกันก่อนเลยนะครับ ผม เนาะเดี๋ยวรอมาโหลดสักครู่นะครับ นี่ก็เราก็อยู่กันในโหมดฝึกซ้อมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมลอง test ยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคนเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าปืนนี้นะครับนิ่งมากเลยครับ ผม สามารถง่ายๆผมจะบอกว่ามันสามารถแต่งได้ง่าย ๆ คือเราไม่ต้องไปแต่งอะไรมาก คือบางทีปืนมันดีอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องไปแต่งเยอะเราแต่ง ตามที่เราเหมือนแต่งให้มันเล่นง่ายขึ้นนะปืนนี้คือแต่งง่าย ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรมากเลยนะครับ ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆก็เข้ามือเพื่อนๆได้แล้วนะครับ นี่ผมยิง นี่ผมก็ลอง test นะครับ ยิงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าระยะไหนจะได้ผลที่สุดเนาะ แนะนำคงจะเป็นระยะใกล้เนาะเพราะว่าเป็น MP5 นะเป็น SMG นะครับทุกคน ระยะ 5 เมตร 10 เมตร 20 เมตรนี่คือเราสามารถยิงได้นะ แต่ส่วน 30 เมตรเนี่ยเราก็อาศัยความแม่นนะของตัวเราด้วยนะครับระยะ 30 เมตรเนาะก็ถือว่า ระยะ 30 เมตรก็อยู่ค่อนข้างระยะกลางนะ กลางไปไกลนะครับ ทุกคนระยะ 30 เมตรเนาะ ก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันในโหมด Hot Zone กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ MP5 ของเรานะครับผม ทีนี้เราก็อยู่กันในโหมด Hot Zone นะไม่ใช่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปืนที่เราแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะมา แมกกาซีนพร้อมอะไรพร้อมคนจะไปดูว่ามันจะ โหดไหมนะ ปืนจะดีหรือเปล่าปืนอาจจะดีนะแต่คนแรกจะไม่ดีนะทุกคนอย่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมารีวิวปืนนะทุกคน โอ้ผมยิงไม่โดน อย่างนั้นแต่ผมลด ตอนนี้ได้ก่อนนะทุกคน ดีแล้วนะดีแล้ว โอ้ยนิ่ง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 ใช้ได้อยู่ โอ้ยปั้นเก็บหมดเลย โอ้ยฟุกโดนหัวว่ะลาช็อตเพื่อนว่ะ เฮ้ย มันจุกดีจังไหนตัว โหผมงงเลยว่ะมันจุกดีเกินว่ะ อะไรนะทุกคน โอ้ทุกคนยิงไม่ตายสักตัวเลยว่ะ โอ้โหตัวนี้มันจุกดีว่ะ โอ้โหเพื่อนเอาไปกินหมดเลยว่ะทุกคน โอเคได้แล้ว ลูกซองนะ แต่เขาไม่แม่นนะกระโดดไปกระโดดมาแต่ไม่แม่นนะไม่มีประโยชน์ จุกได้แต่ไม่แม่นก็ไม่มีประโยชน์ครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะจุกไปจุกไปเถอะ นี่ผมจะยิง เลือดดีก่อน เลือดดีหน่อย นี่ทุกคน ถ้าเป็นปกติเนี่ยผมตายนะ ผมกดพาสซีฟแมงนะ เฮ้ย ยิงไม่โดนเลย เขาได้แค่กระโดดนะทุกคนเขาไม่ได้ยิง ให้เขากระโดดไป มาดิ มาดิฮุบฮุบ ไล่ล่านะ เห็นปะ เฮ้ยเพื่อนอย่ายิงหมดสิ โอเคมันคุมแล้วนะปุ๊บเราโดนระเบิดเช็คกันนะ เนี่ยตายนะนิดเดียวเอง เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วว่ะทุกคน โอ้ยอย่ามีกระสุนอย่ามีกระสุน กระสุนโอเค ถ้าเราวิ่งไปเก็บศพที่เรายิงได้เราได้กระสุน เฮ้ยโดนสองโอ้โหอย่างนี้ผมตายเลยทุกคน ผมติดการยิงมีสโคปอะ เราคงจะยิง เล่นเนี่ย ทีนี้ผมจะ ยิงแบบโนสโคป ยิงแบบไม่ขึ้นลำกล้องเลย โอเค โอเค นิ่งนะทุกคนได้ โอเค เขาน่าจะหัดเล่นนะทุกคน ไม่เป็นไรนะหรือว่าได้เราได้ที่ผมก็จะฝึกใช้ได้ แต่เพื่อนเราเก็บหมดเลย โอ้โหโดนล้านช็อต มันจะได้อยู่แล้วนะ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเดิน สอนโจ๊กยิงน้องโอ้โหด้วยตัวระเบิดใคร หาก่อน เพื่อนเราดีกว่า เพื่อนเก็บหมดเลยว่ะเพื่อน เราเก็บหมดเลยอ่ะเราไม่ได้ยิงเลยนะ เราทำเป็นจู๊นะเรายิงหนักเขาไม่คมนะทุกคน ถ้าเขาไม่คมก็เสร็จเรานะ โอ้เพื่อนเรา ผมชอบตาลาย เห็นแล้ว โอ้โหเจอหลายตัวมากโอ้โหยิงใครเนี่ย ยิงไปด้วย โอ้ผมใส่กระสุนอยู่มันสไลด์ไม่ได้ผมลืมไป โอ้โหเพื่อนรัก โอเคเรียบร้อยนะ โอ้ยผมโดนในตอนนี้จริงว่ะ <laughs> เรียบร้อยเลยว่ะ ไม่นะไม่ ก็ถือว่านิ่งนะทุกคน โอ้โหโดนด้านข้าง โดนตีเปิดทุกคน มาเอาจริงแล้วนะ เอาจริงผมเอาจริงตลอดแหละแต่ว่า อ้าวชนะแล้วทุกคนเวลานะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ MP5 นะทุกคน
ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับที่ผมจะแต่งแล้วก็ใส่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมใส่อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดที่ผมใช้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ลงในโหมด Hot Zone นะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วลองไปปรับไปแต่ง เราไปลองเล่นกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะสนุกไหมครับผม เนาะยังไงวันนี้ผมก็ขอนะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ